อันนี้ต้นยางนาปลูกนานแล้ว แต่ไม่ค่อยโต ได้แค่นี้ ปลูกพร้อมกันกับต้นนี้ ต้นประดู่ แต่ยางนาไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ส่วนต้นประดู่ตัวนี้ ปลูกพร้อมกันกับต้นเมื่อกี้ โตมาก โตมาก <coughs> หลายเมตรแล้วไม่รู้กี่เมตร 5 เมตร 6 เมตรได้มั้ง นี่ต้นสักก็สูงเหมือนกัน ใช้ได้ ต้นสัก นี่ต้นสัก นี่ประดู่ ถ่ายไว้คร่าวๆ ถ่ายเร็วๆ อากาศร้อน นี่ปลูกเป็น ถ่ายไว้ปลูกเป็นแนวซุ้มประตูนะเป็นแนว อยากให้มันเป็นร่มไม้ขึ้น เป็นซุ้มเป็นซุ้ม ดูสวยงาม ในอนาคตมาดูอีก 5 ปีข้างหน้า ดูว่ามันจะเติบโตขนาดไหน นี่กำลังต้นเล็กๆอยู่ ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึก ไม่มีหลักการไม่มีอะไร คิดอยากปลูกก็ปลูก นี่ต้นแดง ต้นแดง ต้นประดู่ ต้นแดง ส่วนมากมีแต่ประดู่ แล้วก็สักประมาณนี้ โตไปอีก 5 ปี 10 ปีน่าจะสวย เดี๋ยวมารอดู